พามาชมสวนผักยามเช้าจ้า นี่เป็นผักกาดที่ขอมาจากคุณนายกุ่นนะคะ กำลังงามเลย อ่อนซ้อนผักเจ้าของแท้ ผักกาดหญ้อ ผักกาดหญ้อภาษาภาคกลางเอิ้นว่าหยังจำบ่ได้นะคะ นี่ผักกาดหญ้อนะคะ อยู่ข้างหน้าเฮานี่ นู่นผักกาดหิน ผักกาดสร้อยนะคะ ส่วนแปลงนี้จะเป็นต้นหอม ต้นหอมเอาลงทั้งหัวเลยนะคะ แตกขึ้นมาแล้ว ก็เป็นหัวหอมที่เฮาซื้อมากินในครัวนะคะ กินบ่ทัน มันออกหน่อก็เลยเอามาปลูก แปลงนี้ก็เป็นผักกาดคือกันค่ะ ผักกาดสร้อยหรือผักกาดหินนะคะ โอ้ อุตส่าห์ตื่นมาหดน้ำ หดน้ำบ่ฮอดทางนี้ซ้ำ เช้านี้อากาศหนาวค่ะ หนาวมากๆ เลยจ้ะ อุณหภูมิประมาณ 10 องศา ตื่นมาแบบกว่าจะเฮ็ดใจลุกจากที่นอนได้นี่ ลำบากเลยจ้ะ โอ้ย บรรยากาศ ช่วงนี้หมากแปมกำลังงามนะคะ แล้วก็กำลังติดดอก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นหมากแปมจ้ะ หมากแปมในกระถางพวกนี้พร้อมขายแล้วนะคะ คันลูกค้าที่สนใจอยากได้ต้นหมากแปมที่พร้อมออกลูก ก็คือเป็นโตเมียนะคะ ติดต่อมาได้เลยจ้ะ แต่ต้องมารับเองอยู่บ้านบึงกาฬนะคะ ช่วงนี้บ่ได้ส่งนะคะ บ่มีรถส่ง แล้วก็มันส่งทางขนส่งบ่ได้ค่ะ กิ่งมันเปราะบางเนาะ ย้านมันหัก แล้วส่วนมากขนส่งเขาก็บ่ค่อยรับต้นไม้ต่างๆ นะคะ พวกบริษัทส่งของนะคะ บ่ค่อยรับ โอ้ มันสูงมากเลยจ้ะ เราจะเอาให้เบิ่งดอก พวกที่มัดฟางไว้นะคะ จะเป็นต้นตัวเมียหมดเลยนะคะ นี่ดอกมันนะคะ ตัวเมียมันมักจะเป็นดอกเดียวๆ แต่บางทีก็เป็นดอกช่อคือกันนะคะ ช่อละบ่เกินสามนะคะ แต่โดยส่วนมากถ้าเป็นตัวเมียจะเป็นดอกเดียว แต่ตัวผู้ก็บางทีมันก็เป็นดอกเดียวได้คือกันค่ะ ต้องรอดูตอนมันบาน เบิ่งเกสรมันอีกเทื่อนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ชัวร์อยู่จ้ะ ต้นตัวเมีย ต้นตัวนี้ก็ต้นตัวเมีย โอ้ ต้นตัวนี้เป็นต้นตัวผู้นี่ ถ้าบานออกมาเห็นเกสรสีขาวตัวผู้นะคะ แต่ว่าถึงจะเป็นตัวผู้ แต่ว่าอันดอกมันนี่กินได้นะคะ เอาไปเฮ็ดยำนะคะ มันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ เอาไปเหมือนกับเวลาเราเฮ็ดยำต่างๆ แล้วก็เราก็ใส่ดอกมะแปมลงไปนะคะ มันก็จะให้รสเปรี้ยว รสส้มนะคะ นี่ค่ะ ใบกำลังงามเลยจ้ะ แต่ช่วงนี้ย้านมันถืกลมแฮงอยู่นี่ ว่าลมตรงนี้มันโล่งเนาะค่ะ มันบ่มีอิหยังบังเลยต้นไม้ ช่วงนี้ก็ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ผสมลงไปนะคะ คันผู้ใดสนใจต้นหมากแปมก็มาเบิ่งได้อยู่จ้า อยู่บ้านบึงกาฬหรือว่าอยู่บ้านสวนยินดีพรเจริญนะคะ แต่ว่าต้องนัดวันเวลานิดนึงนะคะ ว่าช่วงนี้เจ้าของสวนติดงานประจำนะคะ ก็นัดได้เป็นวันเสาร์ แต่ว่าถ้าจะนัดบึงกาฬก็ต้องบอกล่วงหน้า ถ้าจะบึงพรเจริญก็ต้องบอกล่วงหน้านะคะ เพราะว่าจะไปไปมาๆ ระหว่างพรเจริญกับบึงกาฬนะคะ นู่นมุมนั้นจะเป็นแคคตัส ถางหญ้านะคะ แล้วก็จัดใหม่ กำลังฟื้นฟูอีกรอบหนึ่ง แคคตัสก็มีประมาณสักบ่เยอะค่ะ ประมาณ 200 กระถางนี่แหละ โอเคจ้า เอาบรรยากาศในสวนยามมื้อเช้าของฤดูหนาวมาฝากเพื่อนๆ แค่นี้เด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย